สวัสดีครับ ตอนนี้นะฮะผมมาทาน brisket นะครับผม มันเป็นเนื้อย่างแบบเท็กซัสนะฮะ มันจะนุ่มมากนะครับผม หน้าตาของมันนะฮะ ดูนะ เห็นไหมมันจะหลุดขรุๆอย่างนี้เลยเห็นไหมฮะ มันจะนิ่มมากนะครับ
อืมก็ทำเอง
นี่ คุณดูความนิ่มย้วยของมัน โอ้โห ยอดมากนะฮะ แล้วก็มีเครื่องเคียงอื่นๆมาด้วย นะฮะ คือ brisket เนี่ยปกติถ้าต้นตำรับมันจะอยู่ที่อเมริกาเท็กซัสนะครับ ซึ่งแบบว่าผมก็เห็นชาวไทยหลายคนเริ่มฮิตทานกันนะฮะ แล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะได้ลิ้มรสยังไง ซึ่งโชคดีที่โอซาก้าครับก็มีร้านที่ขายขนาดนี้เหมือนกันนะฮะ
เห็นเลย ขออนุญาตวางไว้ อันไหน ไม่เหมือนกัน
ดังนั้นก็เนี่ยครับเราจะได้ลองกันดูว่าเป็นไงนะฮะ
ตอนใหญ่
ขอโทษใช้มือนิดนึงนะ
คือต้องขอบอกว่ามันอร่อยมากนะครับผมลองไปคำนึงละ
อันนี้จะเป็นเหมือนกับมันโถอ่ะอันนู้นน่าจะเป็นปังแบบเปียก
นะฮะ มากับเพื่อนๆชาวไทยนะครับผม นะ โอเคครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งนะฮะที่น่าสนใจก็คือ ซอสที่เขาให้มานะฮะ ไอ้เชี่ยซอสพริกศรีราชาครับ สุดยอดอะคุณ กินเนื้อย่างเท็กซัสนะฮะ แล้วก็มากินซอสพริกศรีราชาครับ แล้วก็มีขนมปังอะไรอย่างนี้ด้วยนะ แล้วก็สั่งเพิ่มเติมมากินไปด้วยกัน
ลองดูพี่รสชาติแปลก
เนาะเดี๋ยวลองดูครับ ลองดู
ๆมันไม่ใช่ขนมปัง
นะ
ต้องขอ
นี่คือขนมปัง cornbread นะครับ ที่เราสั่งมาต่างหากไม่รู้เป็นไงนะครับลองดู
อนุญาตหยิบมานิดนึง
แดกมัน
อืมอ๋อ
ผมก็ใจว่ามันจะเป็น
เหมือนมันโถ
ลองเข้าใจมันแปะคล้ายๆแป้งมันโถซึ่งมันอาจจะเป็นขนมปังที่ทำจากข้าวโพด มันก็เลยไม่ใช่ขนมปังที่มัน
อืม
ไอ้เหี้ยนี่คือ
ใช่
แป้ง
มันโถไอ้ที่แซมกินเนี่ยคือมันโถแต่นั่นไม่ใช่มันโถไอ้เนี่ยคือมันโถ
เอาไปเลย
อ๋อเหรอ
คือแป้งข้าวโพดส่วนนั้นคือแป้งข้าวสาลี
อันนี้คือแป้งมันโถ
นี่มันเท็กซัสมีของแบบนี้เหรอ
ไม่ใช่นะ
ไม่รู้นะ คือเนี่ยมันมีอันนึงไหมมันแป้งข้าวโพด แล้วก็อีกอันนึงมันแป้งมันโถ
แป้งอืม
ซึ่งแบบเอ๊ะเท็กซัสมีของแบบนี้เหรอ แต่ไม่รู้นะบอกว่ามันก็เข้ากันดีนะ ก็อร่อยนะเว้ย พูดไปเล่นไป
ผม ไม่คิดว่าจะเป็นขนมปังแบบ ไอ้ ไอ้นั่นอะแบบที่เรากินในซูเปอร์กันอะเออ
แต่ตอนนี้เข้าใจแล้วทำไม brisket ถึงเริ่มฮิตในหมู่คนไทย เพราะว่า มันกินง่ายแล้วก็มันก็แบบยังไงนะมันไม่ได้คาวแบบเนื้อวัวปกติที่บางคนอาจจะไม่ชินกับกลิ่นเนื้อวัวแบบนั้น
อ๋อเออ
มันจะให้เนื้อแบบให้กลิ่นรสชาติที่มันแตกต่างออกไปจากนั้นอีกนะฮะ แต่บอกว่าสุดยอดมากนะครับ มื้อนี้ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวเรา ขอรับประทานกันต่อนะฮะ
ว่ากูเอามันโถอย่างเดียว
โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ สวัสดีครับ